สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาอัปเดตให้หมูน้อยให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตหมูน้อยให้เบิ่ง มื้อน่ะ มื้อวานนี่ก็ขายไปสามตัวจ้า ขายซุมนี่ล่ะนี่ นี่ ขายตัวละ 800 ค่ะ คู่ละ 1,500 นะ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็มาเด้อค่ะ มาเอาเด้อนี่ นี่ล่ะ เหลือส่ำนี่ล่ะค่ะนี่ ไทบ้านเพิ่นมาเอาไปเลี้ยง นี่ ซุมนี่ยังบ่ทันออกแม่ค่ะ แต่ว่าเปิดคอกแล้วนี่ ไปแล่นเล่นสระเมื่อยมานอนแลดอยู่นี่ เมื่อยแล้ว อ้วนดีดีพี่น้อง เหลี่ยมม่องๆ แม่งๆ <laughs> ออกบ่ทันโดนเด้นี่ แต่มันอ้วน เลี้ยงลูกดีหมูแม่นี่ เพิ่นไข้เจ็บมันบ่ให้ลูกกินนมนี่ล่ะนี่ ออกลูกแล้วบ่ให้ลูกกินนมนี่ล่ะ ที่ยายถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น ย่างเซยบ่ให้ลูกกินนม กินไข่เบิด 40 บาท ใส่ยา เจาะไข่ใส่ยาให้กิน จั่งค่อยให้ลูกกินนมแหมพี่น้อง นี่ นี่แม่มื้อเช้านี่นอนหมูบอีก ยายไปซื้อไข่มาอีกแล้ว 40 บาท แต่ว่าต้มให้กินสองหน่วย ตอนแลงให้กินอีกสองหน่วย ซื้อมา 40 บาท แต่ก็สิให้กินเทื่อละสองหน่วยจนกว่าเพิ่นสิให้ลูกกินนมดีเนาะค่ะเนาะ น้ำนมบ่มาก็บ่จัก ถ้าหมูน้ำนมบ่มานี่ต้มไข่เด้อค่ะ ต้มไข่ ยัดยาบำรุงน้ำนมลงไป ยาบำรุงน้ำนม แล้วก็เอาอันนี้ นอนให้ลูกกินนมแล้ว นอน นอนให้ลูกกินนมเด้อลูกเด้อ นี่เพิ่นออกลูกใหม่ค่ะ นี่ นี่เพิ่นออกลูกใหม่ นี่ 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 ห่วงลูกหมูแม่นี่ เลี้ยงลูกดีอยู่ แต่ว่าเฮามาใกล้บ่ได้ คือขนาดยายเลี้ยงซุมื้อนี่ยังบ่ลึง ยังฮ้ายยายหงืดๆ อยู่มื้อเช้านี่ มันตัวหนึ่งหมอบอยู่พุ้น ลูกเมียว่าเขากินนมบ่น้อ ค่ะ ออกลูกแปดตัว ออกเก้าตัวค่ะ เป็นลูกหลอดตัวหนึ่ง เยื่อหุ้มบ่หลุด เพิ่นก็ตายมาแต่ในท้องแล้วค่ะ นี่ก็ยายบนเจ้าที่เจ้าทางไว้ก็เอาเหล้ามาหยอดให้เพิ่นแล้ว ให้เพิ่นดูแลเด้อ ว่าให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ให้เพิ่นให้ลูกกินนมกินจูให้ได้ใหญ่ อ้วนให้พีให้ขายได้กำไร <laughs> ออกแนวเพิ่นเฮ็ดฮังยามมื้อแลงเนาะค่ะ เฮ็ดรังนี่ เฮ็ดฮังเตรียมออกลูก เพิ่นดูดแต่ยามมื้อแลงนี่ ยายมาจอบเบิ่ง 2 ทุ่มเพิ่นบ่ออก ยายก็เลยไปนอน ยายก็เลยบนไว้ว่า ถ้าออกลูกมุมกลมบิดแข็งแรงก็สิซื้อเหล้ามาหยอด ก็มาหยอดให้เพิ่นแล้วล่ะค่ะ จุดธูปหยอดแล้วนะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดูแลให้เนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้เบิ่ง ฝากฝังเพิ่นไว้ให้เพิ่นเบิ่ง ออกได้8ตัวตัวที่9ออกตอนเช้านี่ล่ะค่ะเพราะว่ามันตายในท้องมันบ่ออกง่ายมันเบ่งออกพร้อมรกเลยแหมค่ะ ลูกออกบ่โดนรกก็ออก กินรกเบิดเรียบร้อย ยายก็เอาแต่ลูกออกมา แต่ว่ารกมันกินเบิด หมูบางตัวก็กินรกเบิดกินรกนี่บ่ดีเด้อค่ะกินแล้วเพิ่นมักสิท้องอืด แต่ว่าก็เราต้องหายาให้กิน เตรียมหายาบำรุงยาหยังให้กินพอให้เขาแข็งแรงไหมค่ะบ่ให้ท้องอืดแหม ให้ลูกกินนมเด้อ นอนนอนนอน แม่เด้อนี่แม่เด้อนี่ยาย รู้จักยายไหมเมื่อเช้านี่ตื่นยายมาส่องเบิ่ง เอาสังกะสีแอม ทั้ง3ด้านเลยเลยค่ะนี่ บ่แอมบ่ได้ดุดลงบักเลิกสิเฮ็ดรูไหมค่ะสิเฮ็ดรูให้ลูกอยู่แหม ดุดบักเลิกเอาบักจกมาถมบ่ได้ก็ดุดบักเลิกเอาสังกะสีมาแอมขอบจังซี่เลยค่ะนี่นี่ นี่ทางนี้ก็สังกะสีนี่ สังกะสีแอมข้างเบิดแล้วจังแล้วเพราะว่าหมูน้อยทางนอกมันหลายตัวเนาะค่ะเนาะ ทั้งเบิดก็มีหมูอยู่ จักตัวล่ะ8กับ12 20เป็น27ตัวค่ะหมูเดี๋ยวนี้หมูน้อยมี27ตัวแล้ว มีแม่หนึ่งก็ใกล้สิออกอีกคือกันค่ะ แต่ว่าจักสิออกมื้อใดแต่แม่นี่ยายกะว่า3มื้อออกมื้อนี้เลยออกก่อน ยายก็ลงคลิปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะลงคลิปว่า อัปเดตเปิดคอกหมูน้อยแหมเปิดคอกหมูน้อยให้เบิ่ง นี่มื้อเช้านี่ออกลูกแล้วนอนหมูบเสยสิบ่ให้ลูกกินนมคือกันเด้อค่ะนี่ ยายสิบ่เอาไว้โดนเลยถ้าเอาไว้โดนลูกเพิ่นสิอ่อนแอ ซื้อไข่ฟ้าวมาต้มเลย ต้มก็เจาะเจาะเจาะไปแล้วก็เอายาบำรุงนมยัด ยาบำรุงน้ำนมยัด ไข่หนึ่ง ก็ประมาณใส่ประมาณครึ่งช้อนเนี่ยค่ะบ่ใส่หลายใส่ครึ่งช้อน ยัดลงไป แล้วตอนนี้ก็อันนึงก็เจาะเจาะแล้วก็เอาทุบยาพารายัดลงไปแก้ปวดเนาะค่ะเนาะ ส่ำนั้นล่ะหมูยายสิบ่ได้ฉีดยาเพราะว่ามันฉีดยายากมันเป็นหมูป่ามันร้ายเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ก็บ่ตายจักโตแล้วก็เลี้ยงลูกดีอยู่ ก็บ่แม่นตาย ยายบ่ได้แต่กี้ยายก็บ่รู้ดอกเพราะว่าเขาบ่มีอาการเนาะแต่กี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลี้ยงใหม่ๆอยู่ มันก็แข็งแรงมันเป็นหมูน้อยอยู่อันนี้มันก็มีอายุแล้วเด้นี่ เราต้องคอยดูแลถ้าหมูแม่ใหม่นี่เพียงแต่เลี้ยงลูกบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นแข็งแรงดี น้ำนมเพิ่นก็หลายจั่งซี้นะถ้าหมูแม่ใหม่อันนี้หมูเพิ่นออก8เที่ย9เที่ยแล้วเด้ค่ะนี่ออก9เที่ยแล้ว คันบ่ว่า 10 เที่ย ให้ลูกกินนมดีอยู่ค่ะ คันมันบ่ให้กินนมก็คือต้มไข่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คันผู้ใดบ่ฮู้ ต้มไข่ ยัดยาเข้าไปหั่น ยำกินกล่อมๆ สำหรับหมูป่าเฮาว่าซั่นตั่ว หมูขาวเพิ่นก็ฉีดยาหั่นล่ะ ฉีดยาบำรุง ฉีดยาแก้อักเสบ แต่หมูป่าไผสิไปฉีด ต้องมัดขามัดหยัง โอ๊ย บ่เฮ็ดดอกยาย ถ้าเลี้ยงได้ก็คือเลี้ยง เลี้ยงบ่ได้ก็จบ มันเลี้ยงง่ายก็เลี้ยง เลี้ยงบ่ต้องฉีดยาแหมค่ะ ถ้าว่าเลี้ยงฉีดยา ยายบ่เลี้ยงดอก ยายย้านมันกัด <laughs> มันฮ้ายหมูป่า มันตื่น เสียงหมูน้อยอยู่อื่นฮ้องว่าแม่นลูกเจ้าของ หมูน้อยทางนอกฮ้องว่าแม่นลูกเจ้าของ ลุกตึงตังเลย จั่งซี้ล่ะ ยามมื้อเช้ามาก็แตกยั่วๆ เลยแหมค่ะ แต่ว่าตอนมามื้อเช้าให้กินนมอยู่ สวยมานอนหมูบบ่ให้ลูกกินนม สงสัยเพิ่นสิเจ็บท้องนำแหมค่ะ เพิ่น อันรกเพิ่นบ่ทันออก แล้วก็โตน้อยๆ หนึ่งยังทันออกในท้องเพิ่น พอแต่ยายไปคอกงัวกลับมา เห็นแต่โตน้อยๆ นอนขอหลออยู่ โตน้อยๆ นอนขอหลออยู่ บัดนี้แต่ว่ารกบ่ทันออก กลับมาบัดนี้รกหายจ้อย แต่กี้รกมันห้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้รกมันหาย ก็แม่นมันกินตั๊ว ถ้ามันออกมันสิรีบกินเลยตั๊วหมู มันก็มีวิตามินในรก มันก็แม่นอยู่ แต่มันรกถ้ามันหยาบ กินแล้วมันสิบ่ย่อยแหมค่ะ เราก็ต้องดูแลให้มันแข็งแรง มันบ่ย่อยก็บ่เป็นหยัง เราก็เอายานั่นล่ะใส่ไข่ ต้องซื้อไข่ แต่กี้ยายก็บ่ฮู้ดอก กำลังฮู้มาสองโตสามโตนี่ล่ะ ที่ยายเว้าว่าหมูไข่นั่นล่ะ ยายก็ได้ไข่ห้างๆ มากิน อวดมัน มันเลยหิว โยนให้มันกินเบิ่ง มันกิน ห้วย มันมักปานนี้ก็เอายายัดก่อนนะ ซั่นดอก บัดเอายายัดแล้วมันก็เลยดีมาตลอด บัดนี้ตัวใดออก ถ้าทรงบ่อยากให้ลูกกินนมเจ็บท้อง หื้อนอนขัดนี่ เอาไข่ให้กินไปนอนให้ลูกกินอึบเลยแหมค่ะ โอ้ย ยาไข่นี่ก็ดีสำหรับหมูค่ะ สะพอลางคนเพิ่นว่า อันเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ เอาไข่ไว้ให้หมูกิน ให้หมูตัวผู้แหมค่ะ หมูตัวผู้ ถ้ามันลูกบ่ดก เขาก็สิให้กินไข่บำรุงก็จั่งทับ ยายบ่ได้ให้กินจักเทื่อดอกหมูยาย หมูตัวผู้ บ่แม่นหยังดอก เอาไข่ดิบทุบๆ ใส่ข้าวให้กิน มันดมมันดุดถิ่มเลย มันบ่กินของคาว หมูผู้ยายนั่น ต้องต้มให้กิน มันสิกินอยู่ ยายก็บ่ฮู้ ก็บ่ได้ต้มแล้ว ให้แต่ซุมตัวแม่ได้กิน ให้แต่ซุมเลี้ยงลูกนี่ล่ะ เพราะว่าถ้ามันบ่มีน้ำนมแล้วมันสิแย่เนาะค่ะเนาะ ก็ต้อง เฮาอาศัยเฮาเลี้ยงหมู ถึงตัวผู้ลูกบ่ดกก็ซ่างหั้นนะ บ่อยากได้ลูกดก ก็ลูกดกแล้วมัน นมมันหลายชั้น มันทับกันเหยียบหัวกัน โอ้ เลี้ยงยาก แปดเก้าโต 10 โต สุดส่ำนมนี่ล่ะ ถ้าฮอด 12 โตแล้วเหยียบกันปีนไปปีนมา หัวเหลิกหัวหลุนเบิด <laughs> เพราะว่าหมูยายมันเป็นหมูป่า มันบ่แม่นหมูเหมยซาน มันมีแค่ 10 นมแหมค่ะ เหมยซานเขาสิมี 14 นมพู้น แต่หมูยายแม่หนึ่งก็ 14 นม แม่ใหญ่ๆ ใกล้ออก มันเป็นดูล็อกผสมดำภูพาน แต่แรกๆ ก็เป็นหมูป่าผสมดำภูพาน บัดนี้ก็มาผสมดูล็อก มันหลายต่อ มันก็เลยยาว 14 นมแหมค่ะ เลี้ยงลูกดีคือกัน ใกล้ออกแล้ว นี่ ซุมนี้ยังมาอ้วนๆ อยู่ ไปไสแน่นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ